วัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าแอบส่องคุณพ่อค่ะนี่ ขวามือนี่จะเป็นพวกอุปกรณ์อะไหล่เขานะเพื่อนๆชั้นที่เขาวาง มีทั้งล้อรถมีทั้งอะไหล่ซ่อมจักรยาน รองเท้ามุมของเขาค่ะเพื่อนๆมุมสบาย แล้วก็งัดแงะหรือถอดซ่อม แต่ง ทำเองหมดทุกอย่างเพื่อนๆไลน์แมนก็ขับรถก็ซ่อมเองนะคะ งานก็ต้องทำเงินก็ต้องหา เป็นกำลังใจครอบครัวแม่แหม่มด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจดูคุณพ่อซ่อมรถดู แม่รีวิวอาหารดูลูกสาวแม่นะคะเพื่อนๆขอให้สิ้นปีนี้ครอบครัวแม่ผ่าน รายชั่วโมงเปิดสร้างรายได้นะคะเพื่อนๆจ๋านี่นะคะ หาดูคลิปแปลกๆคลิปใหม่ๆนะคะเพื่อนๆซ่อมรถซ่อมลาไป นะคะกับ สิ่งที่เขารักแล้วเขาจะชอบทำในสิ่งที่เขาทำ คุณพ่อเขาก็ลงคลิปของเขาด้วย เพื่อนๆดูที่ถังบนถังอุปกรณ์พร้อมเพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมด อันนั้นคือมุมของคุณพ่อเพื่อนๆจ๋าแอบส่องมุมนี้จักรยาน นี่จ้ะช่างที่ใจรัก หน้าบ้านเต็มหมดเพื่อนๆอีกขวามือนี่ของคุณพ่อนะคะชั้นวางของ อันนี้ก็จะเป็นโซนจักรยานนะคะเพื่อนๆใช้ได้บ้างไม่ใช้ได้บ้างก็จะอยู่มุมปากประตู ถังน้ำแข็งก็จะเป็นที่วางพวกสายฟงสายไฟ ไอ้ที่แม่ขายยำอ่ะเพื่อนๆตรงเนี้ย ก็จะวางตะกงตะกร้ารองเท้ามุมซ้ายตะกร้าสีฟ้าๆนี่ก็อุปกรณ์ของคุณพ่อเขานะเพื่อนๆจ๋านี่ เก็บไว้อย่างดี หน้าบ้านทางเดินก็จะมีอยู่แค่นี้เพื่อนๆทางมอเตอร์ไซค์ที่พ่อจอดอยู่ เวลาเดินเราก็ต้องแทงตัวออก เพราะว่าหน้าบ้านนี่คือสัมภาระอุปกรณ์ช่างและของคุณพ่อเขาที่เขาไว้ซ่อมนะเพื่อนๆ ของใครใครก็รักเราไม่ว่ากัน แต่เว้นทางเดินให้เราเดินเข้าเดินออกแล้วก็เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านบ้าง ไม่ใช่อะไรก็บังหน้าบ้านไปหมดสตาร์เลตคันนี้จอดไว้ยังใช้ไม่ได้นะเพื่อนๆจ๋าซื้อมาหลายปีแล้ว เกือบแสนใช้ยังไม่ได้ จอดไว้เฉยๆฝุ่นมีก็เช็ดเอาไม่มีฝุ่นก็ปล่อย กำลังซ่อมอยู่เพื่อนๆซื้อมาซ่อมนะเพื่อนๆไม่ได้ซื้อมาใช้ยังไม่ได้ใช้เลย หมดคำซีว่าว ไม่รู้อะไรเยอะแยะไปหมดนะคะเงินเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเพื่อนๆอุปกรณ์ที่เราเห็นนี่ขอฟรีๆไม่มีใครให้นะคะซื้อค่ะ ซื้อสมทบไว้ค่ะ เวลามีก็ซ่อมไม่มีเวลาก็ไม่ซ่อมเพราะว่า
ซื้อซ่อนไว้
ทำงานด้วย
ซื้อซ่อนไว้
ก่อนอื่นซ่อนค่ะทีละนิดเพื่อนฝากมาเพื่อนฝากซื้อ ก่อนเข้าบ้านก็จะหามุมซ่อนยัดตรงนู้นตรงนี้ซ่อนแม่ พอนานๆเข้าก็อ๋อซื้อมานานแล้วลดราคาแล้วก็จะบอกราคาที่ถูกเพื่อว่าเราจะได้ไม่ว่า บางทีก็ซ่อนไว้ใต้เบาะรถไปซ่อนไว้ที่ทำงาน ซุกซ่อนเพื่อนๆเวลาอยากได้อะไร แต่ถามว่าใช้ได้จริงไหมใช้ได้จริง แต่เวลาใช้จริงคือหาแทบตายเพื่อนๆคิดไม่ออกว่าซ่อนไว้ตรงไหน อันนี้แหละค่ะคือคุณพ่อพวกช่างเนี่ย มุมนี้เพื่อนๆดูดิ ถ้ามีอีกชั้นหนึ่งสามารถเทิร์นปิดกำแพงได้เลย 1 2 3 3 ชั้นแน่นๆจุกๆไม่พอก็ล้นมาข้างๆบ้านนี่ค่ะเห็นป่ะเพื่อนๆมุมนี้ก็มี อันนี้ไม่ได้มารีวิวว่าหรืออย่างใดนะคะจะบอกว่าสไตล์ผู้ชาย ช่างก็จะประมาณนี้ถังน้ำแข็งก็ไม่วายเพื่อนๆที่อย่าให้ปล่อยให้ว่าง วางให้แน่นวางให้เต็ม นี่ ขนาดชั้นวางรองเท้าด้านบนยังวางหมวกกันน็อกเลยเพื่อนๆดูเอาเข้าไป เอาเข้าไป อันนี้แค่ด้านนอกนะคะยังไม่รวมใต้บันไดเพื่อนๆ เราไม่สามารถซื้อกล่องใบเดียวได้เราต้องสั่ง อย่างน้อยมี10ใบอัพขึ้นไปแถวคลองสาม ไว้ซีลแปะใส่อุปกรณ์ทุกอย่าง ทำไงได้ใจรัก เราก็จะนั่งมุมของเขานี่ ทำไปวันไหนว่างๆอารมณ์ติดก็ลุกขึ้นมาทำอารมณ์กินอิ่มแล้วเมื่อยก็จะนอนดูทีวี อันนี้เราไม่ว่ากันเพื่อนๆ เพื่อนบ้านไหนเป็นแบบนี้มั้งคะ หรือว่าหนักกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้หรือว่าพอกัน เนี่ยค่ะ ผู้ชายสายช่าง คือบ้านใหญ่ก็สามารถมีเยอะ บ้านหลังเล็กเราก็สามารถแน่น เนี่ยค่ะเพื่อนๆอย่าสร้างสมอะไรเยอะนะเพื่อนๆเนาะเก็บเงินเก็บทองไว้ดีกว่าเพราะว่าของพวกนี้นะเอาเท่าที่เราจำเป็นต้องใช้ ประโยชน์จริงๆอะไรที่เราอยากได้เราต้องตัดกิเลสปลงค่ะ เยอะแยะไปหมดเพื่อนๆ ยุงกัดหรือเปล่าคะลูก มอเตอร์ไซค์คุณพ่อกำลังซ่อมอยู่ ช่างค่ะช่าง นี่ก็บรรยากาศคุณพ่อนะคะเพื่อนๆแม่ก็ส่องให้ดูอุปกรณ์ เต็มแม็กเพื่อนๆล้อจักรยานมี มอเตอร์ไซค์มี รถยนต์มีใช้ไม่ได้ สตาร์ทยังไม่ติดเพื่อนๆต้องเข็นเอา นี่จ้ะ ครอบครัวช่างก็จะประมาณนี้เลยเพื่อนๆ นี่แต่เวลาจำเป็นอุปกรณ์พวกนี้ก็ช่วยเราได้หมดเพื่อนๆโอ้ยมีขาล่มด้วยเพื่อนๆถังสีฟ้านุ่นๆสีฟ้าๆนุ่น โอ้มีด้วยหมวกกันน็อกก็มีอยู่ในถุง โอ้ จ้าวันนี้แอบส่องคุณพ่อเพื่อนๆดูนะคะ สายช่างก็จะประมาณนี้เพื่อนๆจ้า